สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู EP นี้เป็น EP แรกให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้นไปตรงคำว่า playlist นะครับ ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ 8 มิลนะครับ แปรงเบอร์2วาล์วเยอรมันนะครับ การ test ลูกนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าตัว M4 นะครับ EP นี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของเกลียวนะครับ จาก 2 EP ก่อนที่ผมทำขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างการ ใช้งานของเกลียวนะครับ ลักษณะของเกลียว EP นี้จะมาพูดนะครับว่า เกลียวแต่ละแบบนะครับ6เกลียว12เกลียว24เกลียวเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ จะเข้าเรื่องของทฤษฎีสักหน่อยหนึ่งนะครับ เรื่องของโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมเชิงเส้นกับโมเมนตัมเชิงมุมนะครับทำไมถึงต้องพูดถึงเรื่องนี้นะครับ การเคลื่อนที่ของ วัตถุนะครับ ถ้าเคลื่อนที่ ไปข้างหน้าอย่างเดียวอย่างนี้นะครับ เราจะเรียกว่าโมเมนตัมเชิงเส้นนะครับ เชิงเส้นนะครับ แต่ถ้าวัตถุที่มันเคลื่อนแล้วมีการหมุนนะครับ หรือว่าวัตถุที่มันหมุนนะครับ เราจะเรียกว่า โมเมนตัมเชิงมุมนะครับ เชิงมุมนะครับ ลูกนะครับลูกที่มันวิ่งผ่าน ปลายกับลำของเราไปนี่มันจะมีเกลียวใช่ไหมครับด้านในนี่มันจะมีเกลียวนะครับ เกลียวมันจะทำให้ลูกนี่มันหมุนนะครับเราก็เลยต้องพูดถึงเรื่องนี้ก่อนนะครับ คำนิยามของโมเมนตัมเชิงมุมนะครับคืออะไรนะครับคือการที่วัตถุนะครับ มันหมุน ลูกกระสุนของเราเนี่ยครับลูกกระสุนของ PCP นี่มันหมุนนะครับแล้วมันวิ่งออกไปเนี่ย มันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางได้ นะครับ โดยง่ายแล้วกันนะครับมันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงทิศทางโดยง่ายนะครับ นี่คือคำนิยามของมันนะครับมันคืออะไรครับ มันก็คือการที่ลูกที่มันวิ่งออกไปนะครับนี่คือลูกกระสุนของเรา ครับขอโดมนะครับ ประมาณนี้แหละวิ่งนะครับแล้วหมุนไปนะครับหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนไปอย่างนี้นะครับ มันจะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลง วิถีของมันได้โดยง่ายนะครับ ก็คือ ลูกที่มันออกไปนี่มันจะไม่ตีลังกาไปแล้วกันให้ง่ายนะครับมันจะไม่หมุนไปอย่างนี้นะครับมันจะไม่หมุนไป ตีลังกาไปอย่างนี้คือมันจะหมุนรอบตัวเองครับ ครับมันจะหมุนรอบตัวเองอย่างนี้นะครับตามเกลียวนะครับ หมุนไปอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ไปอย่างนี้นะครับ ออกจากปลายกระบอกปืนไปมันจะไม่ไปอย่างนี้นะครับพอจะเข้าใจนะครับ ที่บางท่านบอกว่า ลูกของผมมันเอาข้างเข้าอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ได้เกิดจากการที่ลูกมันหมุนไปอย่างนี้นะครับ เพราะว่าจากกฎของโมเมนตัมเชิงมุมนี่มันไม่สามารถที่จะทำให้ลูกไปอย่างนี้ได้นะครับ ถ้าผ่านเกลียวนะครับ มันจะเกิดการแกว่งของตัวของมันก็ช่างแหละแต่คือเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับว่า ไอ้ตัวที่ทำให้ลูกมันเอาข้างเข้านี่ที่หลายคนเห็นเนี่ยนะครับมันเกิดจากอะไรนะครับโอเคนะครับ เรื่องนี้ก็ตัดจบไปก่อนนะครับ ผมมาพูดให้ฟังเฉยๆว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ มันถึงทำให้ลูกมันจะเอาข้างเข้าได้นะครับ มาเริ่มที่เอา6เกลียวแล้วกันนะครับ6เกลียวแล้วก็12แล้วก็24ไปเลยนะครับมันจะได้เป็นครึ่งๆไปเลยนะครับ6เกลียวนะครับ มันจะมีเกลียวอยู่6ใช่ไหมครับเกลียว4 5 6แล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ6เกลียวนะครับ12เกลียวง่ายๆนะครับ24เกลียว มานี้แล้วกันนะครับ นี่คือเกลียวมันนะครับ คร่าวๆนะครับ6เกลียวนะครับ การที่ ลูกมันจะวิ่งออกไปนี่ ผมพูดถึงข้อดีก่อนแล้วกันนะครับ ข้อดีนะครับข้อดีของมัน นะครับเสีย ดีกับเสียนะครับ6เกลียวเนี่ยครับข้อดีของมันก็คือ เวลาที่ลูกมันวิ่งออกไปนะครับ ดูนะครับนี่คือลูกนะครับวิ่งออกไปนะครับเกลียวของมันน้อยใช่ไหมครับ มันจะทำให้ลูกนะครับ ที่ออกไปมันจะเป็นอย่างนี้ครับมันจะควงนะครับ ควงอย่างนี้ นะครับ แต่ถามว่า แม่นไหมมันขึ้นอยู่กับการจูนนะครับสมมติว่าถ้าเราจูน ตรงกลางเลยนะครับ นัดแรกนัดสองนัดสามสี่ห้าห้านัดเข้าตรงนี้หมดนะครับ เหมือนกันนะครับ5นัดเข้าตรงนี้หมด5นัดเข้าตรงนี้หมดนะครับ ข้อดีของ6เกลียวก็คือ เวลาที่ลูกมันออกไปนี่ลูกมันจะไม่ค่อยนิ่งนะครับแต่ถามว่าแม่นไหมแม่นนะครับถ้าท่านจูนแม่นนะครับ ขึ้นอยู่กับการจูนนะครับถ้าจูนแม่น เข้ารูเดิมเลยเนี่ย ลูกที่มันออกไปมันจะเป็นประมาณนี้ครับ ครับ ปังเข้าไปครับหมุนเข้าไป เข้าตรงนี้นะครับเข้าตรงกลางเลยนัดที่สองครับ เหมือนกันนะครับ มันจะควงนะครับควงอย่างนี้นะครับ เวลามันไปโดนเป้าครับมันจะทำให้แผลตรงนี้แผลของเป้านี่มันใหญ่เห็นไหมครับเพราะว่าการที่มันควงอย่างเงี้ย จากลูกขนาด 5.5 มิลนะครับลูก PCP เนี่ย ลูกหัวโดม 5.5 มันอาจจะกลายเป็น 8 มิลนะครับ ตัวอย่างนะครับกลายเป็น 8 มิลไปเลยลูกที่เข้าตรงนี้นะครับจะกลายเป็น 8 มิล นี่รูประมาณท่อตรงนี้ครับ เพราะว่าการที่มันหมุนออกไปนะครับมันควงอย่างนี้ เวลาที่เราไปยิงโดนนกอย่างเงี้ยแผลมันจะใหญ่นะครับแผลมันจะใหญ่ข้อดีก็คือ แผลใหญ่ครับ แผลที่โดนเนี่ยมันจะใหญ่นะครับ บางท่านที่ใช้6เกลียวจะบอกว่าเฮ้ยยิงนกอยู่เลยยิงกระรอกทีเดียวอยู่นะครับเพราะอะไรเพราะว่ามันทำให้มันแผลมันใหญ่นะครับแผลใหญ่นกกระรอกพวกนี้ มันเลยอยู่นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ มันจูนยากครับ นะครับจากที่ผมใช้งานมาเนี่ยมันจูนยากเพราะอะไรครับเพราะเกลียวมันน้อยครับ มันมีแค่6เกลียวนี่สมมติว่ามีอยู่1เกลียวที่มันไม่ดีท่านจะได้ลำมาไม่ดีเท่าไหร่ มีอยู่1 ถึง 2เกลียวไม่ดีอย่างเงี้ย มันทำให้6เกลียวใช่ไหมครับมี6เกลียวเนี่ย เสียไปแล้ว2เกลียวเหลือแค่4เกลียวเองนะครับมันก็เลยทำให้ลูกเวลาลูกมันออกไปนี่มันแกว่งอย่างนี้ครับ แต่ถามว่าแม่นไหมถ้าท่านจูนแม่น มันก็แม่นนะครับ6เกลียว12เกลียว20เกลียว แม่นเท่ากันหมดขึ้นอยู่กับการจูนถ้าท่านมีฝีมือ6เกลียวก็แม่นได้แต่ถ้าท่านไม่มีฝีมือ มันจูนยากครับ ต้องมีคนที่มีฝีมือนะครับในการใช้ตัวนี้นะครับ6เกลียวนี่ข้อดีก็คือแผลมันใหญ่ข้อเสียคือจูนยากแม่นยากแต่ถ้าได้แม่นแล้วดีมากๆครับเพราะว่าเวลาเรายิงเนี่ย เข้าไปนี่มันแผลมันจะใหญ่มากนะครับ เหมือนใช้ลูก8 มิลยิงเลยนะครับ โอเคนะครับทีนี้มาดู12เกลียวครับก็เหมือนกันนะครับ12เกลียวนะครับข้อดีของมันก็คือ มันจะผมว่า มันจะพอดีนะสำหรับผมนะครับแผลมันจะอันนี้8มิลใช่ไหมครับ รูเข้ามันจะประมาณสัก7มิลแล้วกันผมให้7มิลแล้วกันนะครับรูเข้า7มิลนะครับ การแกว่งของมันมันจะน้อยลงครับเมื่อกี้6เกลียวอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับ6เกลียวอยู่อย่างนี้12เกลียวอาจจะอยู่แค่นี้ครับ การแกว่งของมันนะครับออกไปเข้า นะครับเข้าตรงกลางหน้าที่สองเหมือนกันครับ แกว่งนิดเดียวนะครับแล้วก็เข้าตรงนี้นะครับ มันจูนง่ายนะครับ มันจูนง่ายข้อดีก็คือ มันจูนง่ายนะครับจูนง่ายกว่าถ้าตัว6เกลียวแล้วกันนะครับจูนง่ายกว่านะครับ แล้วก็รูเข้านะครับ รูเข้าของมันก็จะเล็กนิดนึงนะครับ ถามว่าข้อเสียของมันเหรอ ผมว่าแผลมันจะเล็กกว่า6เกลียวแล้วกันนะครับ ข้อเสียของมันนะครับ ถ้า6เกลียวนี่แผลมันจะใหญ่ประมาณ8มิลข้อเสียคือแผลมันจะเล็กครับ เหลือแค่7มิลอย่างเงี้ยถามว่าดีไหมนะครับแต่ผมก็ว่าก็ดีกว่าตัวนี้นะครับ แผลเล็กนิดนึง แผลเล็กนะครับ แผลเล็กกว่า6เกลียวแล้วกันนะครับแต่ถ้าผมแนะนำนี่ผมจะแนะนำตัวนี้ครับเพราะอะไร นะครับ หนึ่งเลยนะครับ มันจูนง่าย สองแผลที่เข้านี่7มิลนี่ก็ถือว่าใหญ่นะครับ เข้าไปประมาณสัก7มิลเนี่ยอย่างความเร็วของมันก็ทำได้ง่ายจูนง่ายด้วยนะครับ12เกลียว EP ที่แล้วผมแนะนำ12เกลียวไปเพราะว่าสาเหตุนี้นะครับ แผลทั้งแผลแล้วก็การจูนมันจะง่ายกว่า6เกลียวนะครับแผลจะเล็กกว่านิดนึงก็ช่างนะครับแต่การจูนมันง่ายกว่านะครับมี12เกลียวอย่างเงี้ยหายไป2เกลียวยังเหลือ10เกลียวนะครับ10เกลียวมันยังจับลูกได้สบายๆเลย แล้วก็ การใช้แรงดันเนี่ยมันจะ ใช้ลมที่ไม่เยอะมากนะครับยิ่งเป็น6เกลียวนี่จะใช้ลมใช้แรงดันนะครับ น้อยที่สุดละเพราะว่าอะไรเกลียวมันน้อยนะครับ เกลียวก็คือการที่เรามันเป็นตัวจับลูกนะครับยิ่งเกลียวน้อยเราก็ยิ่งใช้แรงดันที่ต่ำ ในการดันลูกออกไปนะครับ ยิ่งเกลียวเยอะเราก็ต้องใช้แรงดันที่สูงมากในการดันลูกออกไปนะครับ เกลียวน้อยใช้แรงดันต่ำก็ได้ใช้แรงดันนิดเดียวนะครับแผลใหญ่ด้วยแต่จูนยากนะครับ12เกลียวก็เกลียวเยอะขึ้นนะครับแล้วก็จูนง่ายกว่า แล้วก็แผลก็ไม่ถึงกับว่าเล็กมากนะครับประมาณ7มิลนะครับ ทีนี้เรามาดู24เกลียวแล้วกัน นะครับ24เกลียวคือข้อดีก็คือเกลียวมันเยอะครับ เกลียวมันจะเยอะมากนะครับเยอะมาก24เกลียวนะครับ ลูกที่มันออกจากตัว24เกลียวนี่ มันจะมีความ การแกว่งของมันนี่จะน้อยมากครับ ยิงออกไปครับอยู่อย่างนี้เลยนะครับ นิดเดียวเองนะครับจากที่ผมเคยใช้งานนะครับ ทีเนี้ยแผลที่มันเข้าไปเนี่ยมันจะเล็กมากนะครับ 5.5 มิลมันจะเข้าไป6มิลครับ6มิลเลยรูเข้า6มิลครับ ที่คนหลายคนบอกว่า ลูกมันคมนะครับนี่แหละ คือเกลียวมันเยอะนะครับลูกมันก็เลยคมเพราะว่าการแกว่งของมันนะครับ การแกว่งของมันนี่มันน้อยมากครับ ลูกที่เข้าไปมันก็เลยรูเล็กนะครับ รูเล็กประมาณสัก6มิลเองนะครับตัวนี้8มิลนะครับห่างกันทั้ง2มิลนะครับ แล้วตอนที่มันเข้านี่ มันนี่ครับมันทำลายนะครับ6มิลนะครับมันแกว่งเยอะๆนี่ พอมันโดนเป้าหมายเราจะเห็นลูกเป็นลูกแบบนี้ครับประมาณอย่างนี้ เป็นวงรีอย่างนี้นะครับประมาณนี้เพราะอะไรครับ ตอนที่มันเข้านี่มันเข้าไปฝั่งนี้เห็นไหมครับว่ามันเข้าแบบเอียงๆครับเอียงๆอย่างนี้นะ เข้าไปอย่างนี้เราเลยเห็นรูปปืนของเรามันเป็นรูปยาวๆอย่างนี้ แต่24เกลียวนะครับ24เกลียว จะเป็นรูนะครับเป็นรูกลมเลยนะครับเล็กๆด้วยนะครับ12เกลียวก็จะเป็นรูเหมือนกันแต่จะเป็นรูใหญ่ขึ้นมานิดนึงแต่เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเรายิงใส่เป้ากระดาษนะครับยิงใส่เป้าไม้พวกไม้พวกอะไรเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูปเป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วมันก็จะคว้านรูใหญ่มากนะครับ ให้ท่านลองดูนะครับว่าใช้6เกลียวเนี่ยรูมันจะใหญ่มาก ส่วนมากแล้วสายล่าเนี่ยเขาก็ชอบใช้6เกลียวกันแต่ข้อเสียคือ มันจูนยากครับมันทำให้แม่นยาก ผมใช้ตัวนี้ครับ21เกลียว24เกลียวนะครับตัวนี้นะครับแรกๆเนี่ยผมใช้12เกลียว มันจูนยากนะครับ มันจูนยาก ยิงไปประมาณสักนัดแรกเข้าตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมเอามาให้ดูนะครับคร่าวๆนะ ที่ผมเคยจูนนะครับ โอเคครับ จะเป็นที่ผมเคยเทสนะครับพวกเป้าพวกนี้นะครับเทสเป้า ที่เป็นไม้อัดนะครับ เห็นไหมครับว่า แต่ก่อนคือผมใช้12เกลียวนะครับ สังเกตไหมครับว่า มันจะมีนัดแรกนัด2นะครับใกล้เคียงนะครับนัด3โดดมาตรงนี้ นัดที่4โดดมาตรงนี้นะครับระยะ30เมตรนะครับเนี่ย12เกลียวเห็นไหมครับ มันจะมีบางลูกที่มันแตกออกมาเห็นไหมครับ1 2ตรงนี้3มานี่นะครับ คือมันจะมีสักหนึ่งนัดแหละมันจะมีสักหนึ่งนัดอยู่นะครับที่มันโผล่ออกมา อย่างนี้ครับ1 2เห็นไหมครับเข้ารูเดิมครับนัดที่3มานี่ครับ4มานี่5มานี่ นี่คือ12เกลียวครับ นัดตอนนั้นผมอาจจะยังจุนไม่เก่งอันนี้คือผม ยิงมาน่าจะ 2-3 ปีแล้วนะครับตัวนี้นะครับพอดีมันติดมาอยู่ มันยังไม่ได้เอาทิ้งนะครับผมเลยเก็บไว้ก่อนตัวนี้มาเห็นนะครับเป็น21เกลียวครับ ผมยิง20ผมยิง12เกลียวเสร็จนะครับจากนั้นผมถอดออกเลยนะครับผมเอา21เกลียวยัดเข้าไปนะครับ ไม่ได้จุนอะไรทั้งสิ้นนะครับยัดเข้าไปเสร็จยิงครับ ดูครับ1 2 3เห็นไหมครับ3นัดครับ1 2 3เห็นไหมครับ3นัดนะครับเลขหัวเหรียญ25 ตังค์นะครับ สังเกตไหมครับว่า21เกลียวที่ผมเปลี่ยนมาเนี่ยครับ1 2นะครับ กลุ่มมันจะดีมากอันนี้เป็นแนวทางนะครับท่านไม่จำเป็นต้องมาเล่น21เกลียวนะครับ21เกลียวมันเหมาะกับใครครับเหมาะกับสายเป้าครับ สังเกตรูเข้าครับ รูเข้าของมันจะเล็กมากครับ พอดีผมเสียดายตัว12เกลียวกับ6เกลียวนี่ผมไม่ได้เก็บเอาไว้นะครับ จำไม่ได้ว่าตัวไหนมั่งนะครับโอเคเอาคร่าวๆแล้วกันนะครับ21เกลียวนี่ลูกมันจะคมครับ ถ้าเราเอาไปยิงเป้านี่นะครับยิงเป้ากระดาษพวกนี้นะครับ รูเข้านี่กลุ่มของมันเนี่ยมันจะสวยครับ มันจะสวยมากเลยนะครับมันจะเข้ารูเดียวอย่างนี้นะครับ3นัดอย่างเงี้ย กลุ่มมันจะสวยมากครับ แต่ถ้าเป็นพวก6เกลียวนี่กลุ่มมันจะไม่ดีนะครับเพราะว่าการแกว่งของลูกมั่ง เป้าที่เรายิงเนี่ยถ้าเราเอามาดูนี่มันจะใหญ่มากครับต่อให้มันแม่นก็ช่างนะครับ1 2 3 4 5อย่างเงี้ยนะครับเนี่ย5นัดแม่นนะครับแต่คือมันก็ยัง ถ้าเราเอาไปยิงเป้าเนี่ยมันจะไม่สวยแต่ถ้าเป็น21เกลียวหรือว่าเกลียวที่มันสวยๆเนี่ย เราไปยิงเป้านี่มันจะ เป้าที่ออกมาเนี่ยมันจะสวยกว่านะครับ ก็ แนะนำนะครับ ใครที่เป็นสายล่าก็6เกลียวนะครับ ก็ได้ราคาจะถูกนะครับ6เกลียวถูกที่สุดนะครับ แล้วก็แพงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนเกลียวนะครับ6เกลียวนี่ผมแนะนำอยู่แต่คือมันสำหรับมือใหม่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะอะไรมันจูนยากครับ ท่านต้องเล่น12เกลียวก่อนนะครับ มือใหม่แนะนำ12เกลียวนะครับ ของค่ายไหนก็ได้นะครับ แต่เอาค่ายที่มันดีๆหน่อยนะครับ ราคาสักหลักพันขึ้นนะครับ ใครไม่มีก็หาไม่ได้ก็ทักมาแล้วกันผมหาช่วยค่ายดีๆนะครับ แนะนำ12เกลียวเพราะว่ามัน ยิงเป้าก็ได้ ลากก็ได้นะครับมันไม่คมเท่าตัวนี้นะครับ แล้วก็การจูนก็ง่ายกว่าเจ้าตัวนี้ ผมก็เลยแนะนำ12เกลียวนะครับ ส่วนใครที่เป็นสายเป้านะครับ แล้วก็มีงบหน่อยนึง ผมแนะนำตัวนี้ไปเลยนะครับ21เกลียว24เกลียวก็ว่ากันไปนะครับตัวนี้ผมใช้21เกลียวนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าผมเป็นสายเป้านะครับ ก็เอาไว้ พวกยิงพวกเป้ากระดาษอะไรเฉยนะครับ แล้วก็ มันจูนง่ายด้วยนะครับ จับยัดเสร็จก็ได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือ ของ21เนี่ยก็คือ21 24นะครับ ก็คือ มันจูนง่ายครับ จูนง่ายสุดแล้วนะครับ แทบจะไม่ได้จูนเลยนะครับ จูนง่ายมาก ข้อเสียก็คือ มันกินลมนะครับ กินลมมากนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าเกลียวของมันเนี่ยมันเยอะใช่ไหมครับ ตัวนี้เกลียวน้อย มันก็จะกินลมน้อยนะครับ ใช้แรงดันที่ต่ำๆมันก็สามารถดันลูกไปได้ แต่ตัวนี้ กินลมเยอะมากครับ ผมใช้ 12 เกลียวนะครับ ยิงที่ 150 เมตร อยู่ที่ 4 ดอทครับ พอจับ 21 เกลียวไปใส่เทสกลุ่มแล้วกลุ่มดีแล้ว เอาไปยิง 150 เมตร ตกลงมาประมาณ 7 ดอทครับ มันกินลมมากครับพูดง่ายก็คือ เกลียวมันเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ลูกที่มันออกไปนี่ มันดึงลูกเอาไว้นะครับ แม่นไหมแม่นนะครับ แต่กินลมมาก เหมาะสำหรับใครที่ ใช้แรงดันสูงๆยิงมันแม่นคมๆเนี่ยอย่างนี้ครับ อันนี้ดีสุดนะครับ แต่มันกินลมนะครับ แต่ผมก็ เอามาแต่งลำเพิ่มนะครับ ตัวนี้21เกลียวทุกวันนี้ แต่งลำก็คือทำให้มันกินน้อยลงนะครับ แล้วก็มันจะมีสูตรของมันนะครับ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะมาสอนแล้วกันนะครับ ถ้าว่างนะครับ มันจะยิงดีกว่านะครับ แต่ราคาสูงมากนะครับพันอัพนะครับ ตัวนี้เกลียวยิ่งเกลียวสูงยิ่งแพง ข้อดีก็คือมันจะ จูนง่ายนะครับ ลูกคมมากครับ ลูกเข้าคมมากนะครับ แน่นนะแต่ถ้าเอาไปล่านะ ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ มันถามว่าที่ผมล่ามาก็ผมอาจจะ แทบจะไม่มีคำว่าพลาดนะครับเอาตรงเลยนะครับผมยิงมาเนี่ย ไปสมมติว่าผมอยากกินลาบนกลาบไก่อย่างเงี้ยไม่เคยมีตัวไหนพลาดนะครับเพราะว่าผมอาจจะยิงจุดตายของมันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ บางท่านบอกว่าใช้21เกลียวไปแล้วยิงไม่ค่อยอยู่นะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามันอาจจะไม่โดนจุดตายของมันจุดสำคัญของมันก็ได้นะครับ ส่วนตัวแล้วผมว่ามันก็ล่าได้นะครับของผมนะ ล่าได้นะครับตามรูปนะครับ ตัวนี้ก็เป็นไก่อยู่แถวบ้านแหละนะครับ คนแก่บอกให้ยิงให้หน่อยก็3ตัวก็3นัดนะครับก็เรียบร้อยเลยนะครับ วิ่งประมาณสักเมตรหนึ่งแหละล้มนะครับ ก็ไม่มีพลาดนะครับคือมัน ผมว่า จุดตายของมันเนี่ยสำคัญมากเดี๋ยว EP ต่อไปผมจะมาสอนนะครับว่าเวลาเรายิงกระรอกยิงนกอย่างเงี้ย จุดตายมันอยู่ตรงไหนนะครับควรยิงตรงไหนมันถึงจะอยู่นะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันนะครับก็โอเคนะครับ EP นี้19นาทีแล้วนะครับสรุปนะครับ มือใหม่ผมแนะนำ12เกลียวนะครับมือใหม่มือเก่าแล้วนะครับเขานิยมใช้12เกลียวกันเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านี่แหละนะครับมันจูนง่ายนะครับ แล้วก็แผลมันก็ใช้เป้าก็ได้นะครับ ใช้ล่าก็ได้นะครับ12เกลียวแต่ถ้าใคร เป็นสายล่าเลยตัวยงเลยนะครับแนะนำ6เกลียวแต่ท่านต้องจูนให้เป็นนะครับถ้าแม่นแล้วนี่ดีมากๆครับตัวนี้ใช้แรงดันที่ต่ำลูกวิ่งเร็วด้วยนะครับแล้วก็แผลใหญ่ด้วยแต่ถ้าใครเป็นสายเป้านะครับอันนี้สายล่านะครับ อันนี้สายเป้านะครับถ้าสายเป้าเลยมีงบหน่อยนึงนะครับถ้าเล่น21เกลียวไปเลยแต่มันจะยิงไกลๆไป100 เมตรนี่มันต้องใช้ การแต่งลำเพิ่มนะครับตัวนี้นะครับถ้าใครแต่งไม่เป็นก็แนะนำ12เกลียวแล้วกันนะครับจะดีกว่านะครับแต่ถ้าอยากลอง21เกลียว24เกลียวก็ลองดูนะครับ หาไม่ได้ก็ลองทักมาแล้วกันเดี๋ยวผมหาช่วยนะครับก็โอเคนะครับ ช่วงนี้นะครับ มีการกวดขันนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับ ตามรูปนะครับมีการกวดขันกันนะครับใครจะเล่นดินก็ให้ระวังแล้วกันนะครับแต่ดินผมพวกเราไม่ยุ่งอยู่แล้วนะครับเราเล่นเฉพาะลมลมก็ต้องระวังนะครับเขาอาจจะไปค้นเจอแล้วก็ ไปค้นดินอ่ะแต่ดันไปเจอลมอย่างเงี้ยมันก็อย่า จะซวยนะครับปกติแล้วผมว่าจะไม่ทำคลิปนะครับนี่เพราะว่ามันช่วงนี้มันกำลังลมแรงอยู่นะฮะแต่ก็ เป็นห่วงสมาชิกทุกท่านแหละนะครับคนเล่นลมก็ อยู่ในพื้นที่ตัวเองนะครับอยู่ในสถานที่ของตัวเองนะครับใช้อย่าไปอวดไป ถ่ายรูปอย่าไปลงเฟซลงอะไรนะครับเพราะว่า PCP บ้านเรามันก็ยังผิดกฎหมายอยู่นะครับ ก็ให้ระวังด้วยนะครับช่วงนี้นะครับผมก็โอเคนะครับฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับ ทาง EP หน้าก็น่าจะเป็นเรื่องล้ำอยู่นะครับแต่ค่อยว่ากันนะครับผมว่าจะเป็นเรื่องอะไร EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ